สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ในชั่วโมงประวัติศาสตร์ของครูพลอยนะคะ ครูพลอยจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์กัน จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนั้น ไปรอดูกันเลยค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ การศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่น อาจศึกษาจากแหล่งข้อมูลหรือหลักฐานที่มีอยู่ในท้องถิ่น ตลอดจนศึกษาหนังสือที่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่น และการสอบถามผู้รู้ที่ให้ความรู้แก่เราได้ เรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้แก่ หนึ่ง หลักฐานลายลักษณ์อักษร หมายถึงหลักฐานที่มีการบันทึกเป็นตัวอักษร เช่น ศิลาจารึก พงศาวดาร จดหมายเหตุ แผนที่ สอง หลักฐานไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่เป็นตัวอักษร เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ โบราณสถาน โบราณวัตถุ อาวุธ รวมไปถึงคำบอกเล่า สาม หลักฐานชั้นต้น หมายถึง หลักฐานหรือข้อมูลที่ได้จากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง สี่ หลักฐานชั้นรอง หมายถึง หลักฐานหรือข้อมูลที่ได้จากหนังสือตำราที่ผู้เขียนรวบรวมขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์นั้น หลักฐานชั้นรองจึงมีความน่าเชื่อถือน้อย แต่ทำให้เราเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้น ค่ะ แล้วก็มีภาระชิ้นงานให้กับนักเรียนนะคะ คือให้นักเรียนยกตัวอย่างหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองมาอย่างละห้าข้อลงในสมุดนะคะ แล้วอย่าลืมทำการบ้านกันนะคะเด็กๆ ในวิชาประวัติศาสตร์วันนี้นะคะ ครูพลอยก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย